สวัสดีครับพบกับช่องอามานะครับ มาหอดจอดถึงที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยมาหอดจอดถึงที่พักแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเนาะบรรยากาศดีว่าย
ดีอยู่
ชีดป่าแล้วนี่ โอ้ยอายเบิ้ง อุ้ยอายอายนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ย พี่ยานตกเนี่ย อายนี่แหม่เนาะ นี่แหม่โต๊ะแคมปิ้งนี่ไหม นี่นะคะพิกัดรีสอร์ทนะคะ ชมเดือนภูเก้านะคะ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ยมีครบทุกอย่างนะคะ ไมโครเวฟการน้ำร้อนอะไรทุกอย่างมีครบกาแฟนะคะ
เสียวได้หนิเด้
โทรศัพท์อาแคทนี่คือเป็นจังสีเนาะนี่เนาะ ถ่ายไปแล้วก็ตัด มีครับ เออคุณอ่ะ เห็นบักม่วงมาได้ อันนี้ใครอาจารย์เต๋าใช่ไหม
มาบอกเต๋า
นะ เต๋านี่เนี่ยเต๋านี่ นี่เต๋านี่ เต๋า ขอ
อาจารย์เตาก็มาอยู่นี่วะ
ไม่เจอกันนานเลย
อาจารย์เต๋า
เราไปถ่ายคลิปที่งานไหนดีกว่า
โอ้โห
เฮ้ยงานเข้าก็ถึงสวย
ดูก่อนเนี่ย
งาม
เลยงานสามรอบแล้วเลย จะไปไหนต่อ จะไปนู่นไหม ไปภูเวียงใหม่แล้วค่อยกลับมาใหม่
กำลังจะเข้าบ้านเลย
เออ
เบรกไว้พอดี
ไปภูเวียงก่อน
เรามาถึงที่พักกันแล้วนะครับ
แล้วก็ไปนนสังต่อ ไปภูเวียงก็ไปนนสังแล้วค่อยกลับมางาน
ก็เรามาที่พักแล้ว หาที่พักประมาณ2 ชั่วโมงครับ
ใครหา ใครหา
กว่าจะหาได้
ไม่ที่พักไม่ยากเท่ากับที่กินข้าว
เออ
พี่พี่
ชมเดือนภูเก้ารีสอร์ท
พี่ บักม่วงนี่กินได้บ่พี่
เออ
บักม่วงไม่เอา
มะม่วงนี่คุณม่วงกินได้ไหม
อันบักม่วงก็ได้ป่ะครับเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ได้อนุญาตแล้ว
คุณชอบกินอย่างนี้กัน
จานเต้าจัดเลยพี่
โอ๊ย
มามีเจียวอยู่
เขาไม่ ปาดก็ที่เอาถึง
โอ้ยนี่ไม่ไกลป่ะครับ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเห็นยัง
นี่จะมาขออนุญาตถ่าย
ที่พักสวยมากที่พักอะไรครับฝากหน่อยฝาก
อ๋อ ชมเดือนภูเก้ารีสอร์ทครับ
ใช่ครับ
อยู่จังหวัดไหนตรงพื้นที่ไหนครับ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะครับเป็นกันเองมากเลย
อยู่อำเภอโนนสังระหว่างโนนสังศรีบุญเรืองครับ
อ๋อ
แถวนี้เชื่อไหมว่าแถวนี้เราหาถ้าที่หาได้นะราคาเท่าไหร่693 650ที่นี่
ใช่
เหลือเพียง150 บาท พ่อแม่นเท่าไหร่ก่อน
400 บาทครับ
400ครับโอเค
แล้วก็ ห้องโคตรดี
ใช่ ห้องสวยนะคะบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยว
แล้วก็วันนี้ขออนุญาตถ่ายพื้นใช้พื้นที่
ได้ เอาเลยครับตามสบาย
ถ่าย MV ครับถ่าย MV
ครับได้เลยครับ
หยุดบางทีนี่คือว่าของว่าสวย
อยู่ขึ้น
สวยใครบอกไม่สวยสวย
บนตึกก็ได้ครับ
ยอม
หยอกหยอก
ขึ้น บนตึกก็ได้นะครับ
อ๋อได้
อ๋อดาดฟ้าเขามีดาดฟ้า
ตึกอะไรครับตึกในดาดฟ้า
วันนี้ไปดูสาวน้อยไหมครับเนี่ย
ไปครับไปครับ
รู้เนาะติดตามอยู่เนาะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวจะใช้พื้นที่ถ่าย MV นะเนี่ย
ฝากติดตามน้องมานะด้วยนะคะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
MV ของน้องโซเฟียตั๋วแฟน
ว่าจังไหน
ว่าจังไหน
ครับผมได้ครับได้ครับ
เอาสิมาทายตรงละเอียด
มันเหลือซีนตอนข้างหน้า
อ่
อ๋อ
เหลือซีนข้างหน้าซีนแรกด้วย
าครับ ได้ได้ได้ครับยินดีเลยครับ
ได้เลยเนี่ย
พี่ติดตามสาวน้อยใช่ไหมคะคนนี้ใครคะเอาอ๋อคนนี้
ต้องให้แฟนผมเขาจะติดตามตลอดเลยครับ
อ๋อ บ่
ผมนี่ดี
นี่คอนวอย
ฮะ
อันนี้คอนวอยพี่
มันวอย
เอาไปถามเลยไป
คอนวอย
ตอน
ถาม
เนี่ยพี่เขาว่าตามสาวน้อยเขาถามว่าคนนี้คือใครวะท่าน
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
นี่แล้วยังไม่ได้ไปเบิ้งไว้อยู่ยังไม่ไปถามเราบอกว่าไปคุยยูทูบก่อน
ถามเลย ชื่อคนนี้ชื่ออะไรครับ
ฮะฮะ
ติดตามจากบ้านนี้ชื่ออะไร
FC สาวน้อยที่ตัวเองดูตลอดนะอุ้งอิงไง
อ๋อพี่แอมพี่แอม
อ่าเจ้าของ
เบื้องผลนะเบื้องผลนะเบื้องผลนะดูนู่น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 อะไรนี่เธอทำอะไรเนี่ยเธอขโมยของไอ้บ้านเขาเนี่ย
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ
เดี๋ยว
อะไร
อะไรใครน่ะ
เจ๊เจียวบอก
น้ำตาลใช่ไหมครับได้ครับได้
โอ้ยเขามีแก้วอยู่แล้ว
เจ๊เจียวสิ
ว่าให้น้องเป็นเทศเลยครับ
เจ๊เจียวบอกมีเจียวอยู่
ป๊า ดเอาเลยค่ะเปรียบ
มีเยอะมีเยอะ
เจียวเสียบนี่อย่างนี้
เสมือนบ้านเรา แก้วปลาแดกบ่
อ๋ออันเจียวน้ำมันกันนี่
โอ้ยหน้าตาเราฝรั่งนะลูกเราจะไปกินปลาแดกไม่ได้นะ ไปหาไปเบิ่งดูเฮ็ดแจ้วมากินดู
เลิกงานแวะมา
โอ้ย
สาวพี่ข้างพวกหนูมากแต่พี่อะไม่ได้ติดตาม
ไปดูตอนเย็นเนี่ย
แจวเขาอยู่ใส่
แจ้วเขาอยู่ในรถ
ที่ตัวเองเขาบอกตัวเองเอาไว้นะตัวเองไว้ไหนต้องโทรบอกพี่แอมตึ้ง
เป็นถุงนะ เป็นถุงนะแซ่เป็นถุงที่อันนะถุงไม่เฮา
สวัสดีครับน้องเต๋าคอนวอยครับ
เออ
มานะพี่เขาบอกว่าร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงเขาจะให้อยู่ฟรี
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้
ครับได้เดี๋ยวงานลูก
นี่เหรอ จากคอยเขามีน้ำบ่นี่
เออ
เบิ่งเย่
เขามีน้ำบ่นี่
เจะคนสวย
ไม่ไปเป็นตัวอะไรนี่ตัวประกอบแล้วลูก
ตัวประกอบ
เป็นเด็กเสิร์ฟจะไปเสิร์ฟของจะเป็นเด็กเสิร์ฟเอาอันนั้นมาเสิร์ฟ
ตัวประกอบ
เอาหน้ามาเสิร์ฟบ่
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อาจจะได้ที่จังใดเอ้าเดี๋ยวเสียคนได้บังคับพิมพ์มี่และรูปก็จะมีรูปน้องมานะในนั้น
ไหนไหนหันหน้ามาถ่ายปกสิเนี่ย โอ้ยคือเกาแถวสัวเฮ็ดบาป
เอา
คนแถว
มาดูห้อง
พี่น้องเพื่อนอัน
กันพลอย
หมุนกล่องอยู่พี่น้องก็เลยสิวิน
นี่ห้องสวยมากนะครับทุกคนนี่โอ้
พี่น้องเพื่อนอัน
ไหนไหน
400 บาท
อุ้ย
อุ้ยโอ้
400 บาท
มันยังล่ะพี่คือมาโดดลงค่ะเนี่ย
400 บาทเท่านั้นเอง
อุ้ยน่ารักอุ้ยมีได้เป่าผมด้วย
ไม่ได้ผมด้วย
ฉันได้สระผมแล้ว
ตู้เย็นมีอะไรบ้าง
อุ้ยน่ารักพี่ออส
นะ400 บาท
อุ้ยไม่ชอบ
ถือว่าโชคดี
ชอบมุมเนี้ยพี่น้องเลย
แต่ว่าวันนี้จะกลับมานอนเหมือนเดิมนะ
น่ารัก
มากับพี่ป่ะ
แต่แค่อาจจะมาอยู่แล้ว
อุ้ยน่ารักอายอง
ไม่ได้มานอนอื่นจะไปนอนตรงนั้นทำไม
จุยุย
ใจอยู่ ประตูแน่นหนา
ชอบประตู ใช้นั้นบอกคีย์การ์ดหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่
คลิปนี้ฝากอาจารย์เต่าไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณอาจารย์เต่านะครับที่ขับรถแบบหลงนะฮะแล้วเรามาเจอที่พักดีๆนะครับอย่างน้อยเราก็ต้องให้เครดิตอาจารย์เต่าด้วยนะ
ใช่หลงกี่รอบนะอาจารย์
หลง3-4 รอบครับ
พี่ออสเห็นเจ้าของรีสอร์ทหรือยัง นั่นไง นี่มาดูเดี๋ยวพาดูเจ้าของรีสอร์ท นี่ภูเก้าดิเจ้าของรีสอร์ทนั่นดิ
ภูเก้า
เจ้าของรีสอร์ทนั่นน่ะ ถ่ายได้ไหมลูกเจ้าของรีสอร์ท กำลังทำนั่นอยู่
โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
พี่เดไปหาคนนี้
เอามาถือคลิปสนะ พี่ ไม่เห็นน่ะมันอยู่ไม่ใช่เก็บทิ้งหมดแล้วเหรอ เมื่อวานไม่รู้มันอยู่หน้ารถไม่รู้
ถามใคร ให้เก็บไว้คนเดียวไหม
คลิปนี้ไม่ต้องไปลงช่องเธอนะ น้องมันน่าจะได้เล่นMV นะคะโอ้ยขี่ขโมยคุณอ่ะ คนเหนียวหน่วยใหญ่ๆไอ้เอ้ย
ยังอยู่นี่ก็ได้
คลิปลองมาตัด
เอามีดมาบอก
เอาหันมามีดเอาอันเจียวในกล่องอะไรมา เขาถ่ายให้เบิ่งหรอบ่พ่อยถ่ายให้เบิ่งหรอพี่น้องมะม่วง หน่วยใหญ่ เปิดแล้ว เปิดแล้วพี่น้อง
กินแล้วอยู่แถวบ้านในตุกตุก ว่า เป็นยัง
บอกก็อยากรู้ว่ามันกินยังไงอีหลีเพราะบ่เคยกินบ่เคย
คือกินเพียงบ่
บ่เคย มันหลง อำเภอเมืองนี่ดิ
โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้สักนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีจ้า